สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ วันนี้เรามาลงคลิปก่อนตรุษจีนกันจะพามาเปลี่ยนสีไฟตู้เด้อจากคลิปก่อนที่ไฟตู้มันเป็นสีขาวนะครับ ที่เราจมไปว่ามันไม่สวย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเพื่อความเฮงความปังนะ สีส้มๆ ไปแล้วไทยวัสดุกว่าจะถึง ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วก็ถือเกเดเกเดเอาไปให้พี่เขาดูเลย ไม่มี อ่ะมาต่อกันที่ดูโฮมนะครับ ก็ไปเหมือนกันนี่แหละ ถือไป สรุปว่ามันไม่มีเหมือนกันนะ อันนี้คือสีหน้าผู้ผิดหวัง เนื่องจากว่าหลอดไฟนะครับ มันเป็นหลอดรุ่นเก่าที่แถมมากับตู้อ่ะ ก็เลยว่าต้องเปลี่ยนทั้งรางเลย ถามพี่เขาแล้วหาซื้อมีแค่รุ่นเดียวที่ขนาดใกล้เคียงกัน สรุปว่าก็ต้องเปลี่ยนทั้งรางนะ เราซื้อหลอดยาวมา3นะครับ แล้วก็หลอดสั้นมา1 เพราะเราเข้าใจว่าไอ้ตัวบนสุดของตู้อ่ะมันจะเป็นหลอดสั้น ก็ว่าเบื้องมาดีแล้วเด้
ทำไมมันน้อยกว่ากันเยอะจังเลยมันใส่ไม่ได้
ยังจะพยายามต่ออีก เมื่อไหร่จะรู้ตัวจ๊ะ เอาซื้อมาแล้วก็ลองใส่เบิ่งก่อน
สว่างครั้งเดียวเท่ อุ้ยไม่สวยเลย
ถอดออกตัวบัดนี้ ข้างบนค่อยว่ากันนะครับ พักไว้ก่อนยังคิดไม่ออก มาทำชั้นที่2กับชั้นที่3ก่อนเลยครับ เพราะว่าชั้นที่2กับชั้นที่3เนี่ยรู้แน่ๆว่าต้องใส่หลอดยาว
ไม่ออก
<laughs> ช่างมือสมัครเล่นก็งี้
อันนี้ถอดได้ไหม เออทำไมไม่บอกแต่แรก
<laughs> ก่อนเราจะโง่เราก็เคยโง่มากมาก่อนนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องก่อนเราจะฉลาด ไม่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ฉลาดนะ โอ้ยสูมันยากแท้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย จากคลิปที่เห็นเหมือนเร็วนะครับ แต่ความจริงคือไอ้ตัวก่อนตัดอะเป็นครึ่งชั่วโมง ยังไม่ได้สักหลอดเลยที่มันเสร็จสมบูรณ์เนี่ย ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว หลอดแรกของเราใกล้จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยดีใจ
ควรค่าแก่การดีใจ 30 นาทีผ่านไปเพิ่งได้หลอดแรก คืองี้งานมันน้อย แล้วเราก็แบบพอเราจะเรียกช่างอ่ะ ช่างเขาก็ไม่ค่อยอยากมาไง เพราะแค่เปลี่ยนหลอดไฟตู้เข้าใจใช่ไหม วันนี้ไม่ทำขนมแล้วนะ รับบทเป็นช่างเฉพาะกิจไปก่อน มาเด้อผู้ใดสีจ้างบัดนี้รับจอบครับ
ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากแต่ละวัน ท้อใจ ท้อแท้
ทุกคนคิดว่าวันนี้บักอันนี้มันบ่นไปแล้วกี่ครั้งครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นความยากลำบากของเราก็กดติดตามไว้หน่อยนะ น่าจะมีเรื่องยากลำบากให้ดูบ่อยๆอยู่ แต่ลืมถามเลยอะว่าทุกคนชอบดูแบบที่เป็นคลิปตัดนาทีเดียวหรือว่าคลิปยาวๆแบบนี้ครับ อันนี้น่าจะประมาณ 3-5 นาที คอมเมนต์บอกหน่อยนะ จะได้มาทำไว้ให้ดู ถ้าเป็นคลิปยาวก็จะได้ยินเสียงเราบ่นเยอะหน่อยนะ ต่อ ถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องยากลำบากมันผ่านไปแล้ว มาเจอเรื่องยากลำบากอีกเรื่องนึงนะ ประตูตู้จ้า ใส่ยังไงก่อน
ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นสิจ๊ะ
เอามาเบิง
ใช่เหรอ อันนี้ตัวนี้มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอมันต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันจำได้ว่ามันล็อก
อันนั้นอยู่ข้างใน
อะไรหรอ
น้องมันบอกแบบนี้ เอาลองดู
ถ้าอย่างนี้แล้วมันเวลาเราเปิดมันก็ชน ชนไหม แกหลงทางออกเลย
เห็นไหม เรื่องง่ายๆ เราก็ทำให้มันยากได้ แบบเนี้ยเราถนัด ช่วยด้วย ไม่งั้นเสร็จไปนานแล้ว โอ้ยหนอ เอาบัดนี้แล้วไป แล้วเถาะ คือเสร็จแล้วเรียบร้อย ไป เก็บของ เสร็จแล้วสวยขึ้นเยอะ ตรุษจีนนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เฮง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  เดี๋ยวนะ เค้กในตู้คือหน่อยแท้ ลูกค้าอย่าฟ้าวจ่มเด้อ ไปอบเค้กก่อน